เมื่อไม่กี่วันมานี้ ชาวเน็ตต่างพากันแชร์คลิปจากผู้ใช้ ติ๊กต็อก ที่ชื่อแหวน ศูนย์สองศูนย์เจ็ดสี่สี่ ซึ่งเป็นคลิปชายชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่กำลังนุ่งขาวห่มขาวกำลังสวดมนต์อยู่ในอุโบสถ ซึ่งเราชาวพุทธก็รู้ได้ในทันทีว่าฝรั่งที่นุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์อยู่นี้กำลังท่องบทสวดเพื่อขอบรรพชาและอุปสมบทเป็นพระนั่นเอง แต่สิ่งที่ทำให้ชาวพุทธอย่างเราๆเกิดปิติและร่วมอนุโมทนากับฝรั่งท่านนี้ก็คือ ฝรั่งท่านนี้สามารถท่องบทสวดขานนาคได้อย่างคล่องแคล่วเป็นภาษาบาลี ซึ่งแม้แต่คนไทยเองก็ยังถือว่ายากในการท่องจำบทสวดขานนาคขอบวช แต่เขากลับฝึกฝนจนสามารถออกเสียงได้ใกล้เคียงกับคนไทยมาก
Papajang yachami Emani Kasayani Watani Gayetwa Pabajeta Mangbante Anukampang Upadaya.
โดยผู้ที่พบเห็นต่างแสดงความชื่นชมในความพยายามของเขา เสียงสวดอันชัดเจน ชัดถ้อยชัดคำ แสดงถึงความตั้งใจจะบวช สร้างความประทับใจให้กับหมู่พระสงฆ์และญาติโยมที่ได้ยินได้ฟัง และความตั้งใจอันแน่วแน่ของเขา การบวชของเขาไม่เป็นเพียงแต่เรื่องน่าประทับใจในด้านความมุ่งมั่นศึกษาพุทธศาสนา แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยที่สามารถดึงดูดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวต่างชาติได้อย่างลึกซึ้ง บางก็บอกว่านี่ไม่ใช่แค่การบวช แต่คือการเดินทางของจิตใจที่ข้ามภาษาและวัฒนธรรม เพื่อแสวงหาสัจธรรมอันสูงสุดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่สำคัญว่าเราจะมาจากที่ไหน แต่สำคัญว่าเรามาด้วยใจที่เปิดรับแค่ไหน คราวนี้เราจะมาดูความคิดเห็นกันนะครับว่าคนทั่วไปที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ฝรั่งบวชพระในพุทธศาสนาคือเขามีความเลื่อมใสมากแน่นอนค่ะ ฝรั่งมีวาสนาบวชในพุทธศาสนาได้บุญมาก วิปัสสนากรรมฐานไปถึงเมืองนิพพาน และก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่า ขนาดฝรั่งยังซาบซึ้งในรสพระธรรม และเขาเห็นถึงความจริง จึงตัดสินใจบวช ดูว่าเป็นการทำคอนเทนต์ โยนภาระให้ฝรั่งท่องสวดให้ได้เพื่อทำคลิป ซึ่งมีคนเข้ามาตอบกลับว่า คิดว่าคอนเทนต์หรือแบบนี้ สาธุสาธุค่ะ เคยไปงานบวชคนไทยพุทธแท้ๆ นาคท่องไม่ได้เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยไปมา แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่า ใช่ค่ะ ส่วนมากท่องไม่ได้ ต้องบอกตลอด จริงค่ะ ถ้าไม่ให้บวชก็จะถูกญาติโยมติพระอีกว่า เคร่งเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ ของหนองป่าพงและจะหนาวครับ ไม่รู้วันบวช ครูอาจารย์เห็นสมควรแล้วถึงได้บวช ไปอยู่วัดนุ่งขาว บางคนรอ สองสาม ปีกว่าจะได้บวชเณร ถ้าเห็นว่าสมควรถึงให้บวชพระ หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้บวชตอนไหน คนไทยแค่นั่งขานนาคก็ปวดขามาก ฝรั่งไม่เคยนั่งคงปวดมากเลย การบวชพระอยู่ที่ใจ รอยสักมีมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วค่ะ คนไทยบางคนยังไม่มีโอกาสได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ช่วยกันอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ ต่างชาติยังน้อมจิตน้อมใจในพุทธศาสนา ผมน้ำตาร่วงทันที ที่ได้ยินพวกเขาตอบรับซึ่งกันและกันในคลิปนี้ ยินดีด้วยครับผู้มาใหม่ พระฝรั่งองค์นี้เก่งมากครับ ดูแล้วท่านตั้งใจบวชจริงๆ ตอนผมบวชยังท่องขานนาคไม่ได้เท่าท่านเลยครับ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดเห็นที่มาให้รับชมกันเพียงเท่านี้ หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Dutiyampi aham bhante
ครับ
Papajang yachami Emani kasayani Watani gayetwa Pabajeta mang bhante Anukampang upadaya Ancha bhikkhu sanghancha Labe aham bhante Tassa bhagavato Dhamma vinaye pabajang Labeyang upasampadang Saranasilang yachami Dutiyampi aham bhante Saranasilang yachami Tatiyampi aham bhante Saranasilang yachami
สังฆังสรณังคัจฉามิ
Dutiyampi sanghang saranang gacchami
ต ติยัมปิพุทธังสรณัง
Dhammang saranang gacchami
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
Tatiyampi sanghang saranang gacchami
เอวังวะเดหิ
ติสรณะ
Amapante.
ติสรณะกัมมนัง
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
Amapante.
เตปะโต อามะ
Amapante.
อายังสังฆาติ
Amapante.
อายังอุตราสังโฆ
Amapante.
อายังอันตรวาสโก
Amapante.
กาจามุมิโอกาเสติพอหิ
This this.